ทำไมพี่ทำกับฉันแบบนี้
ดารณี
ลงมาหาเมียรัก
ดารณี ขอโทษดารณี
ไอ้เมตตาก็ตามมาติดๆแล้ว
ดารณี
พี่สุเอ๋ย
บอกพี่อธิบายก่อนได้ไหม
สุริยา เมีย น้ำตา ไหล คลอ ต้องเป็น เจ้าสาวเข้าหอ
พี่อธิบายได้
ก็เพราะพี่ก่อปัญหา ที่ทำไม่ถูก ลูกในครรภ์ ฉันร้ายด้วยการกระทำหัวใจ
อธิบายดารณี
แทบหยุด
ขอคิดก่อนได้ไหม
เมียสุดจะช้ำคงเป็นเพราะกรรม คงค่า มองเห็น เมียเป็นวัตถุ แล้วหรือ พี่สุริยา
พี่ก่อนได้ไหม
เธอดารณี เมียดา โฆษณา ที่ดัง น้ำตาผัวไหล รินหลัง เมื่อผัว ได้ฟัง เมียดา ไม่เป็นเกือกทอง รองพระบาทของ องค์พระนาถ เชื่อบุตร ลูกเรา นี้จะรุ่ง สูงสุด เมื่อครบ20 ชันษา ทั้งหัวใจ ผัวนี้จะเจ็บ แต่ผัว ขอ เก็บ น้ำตา
เสียใจทั้งผัวทั้งเมียครับ